ลูกสาวจะไปใส่ยายชู
สวัสดีค่ะเอฟ ซี วันนี้มากินร้าน
โอ้ยย้อนโต๊ะต้น
โมก้า
อืม
พอต โกโก้โมก้าพอต
ตานโชคไส้ต้น
นี่จะผักเยอะแยะเลย
โกโก้หมูกระพอด
คุณยำค่ะ กินยำค่ะคุณน่ะ
ย้อนโชคไส้ทวีต้น
โชคชัยทวีคูณนะคะ มีถั่วด้วย
ทวีขึ้นเรื่อย
ไม่ใช
ค่ะ
่ โกโก้โมกระพอดเฮงๆปังๆ
โกโก้โมก้าพอตเฮงเฮงปังปังค่ะ สั่งได้นะคะ ร้านนี้บริการดีค่ะ ชอบเผ็ดก็สั่งเผ็ดได้นะคะ มีกาแฟพร้อมบ่กาแฟพร้อมเนาะโกโก้โมก้าพอตจำไม่ขึ้นใจนะคุณแม่
อืม
คุณแม่มานั่งทั้งนี้บ่ฮะ
อืม
อืม
นั่งนี่แล้ว
อืม หลายอย่างจ้ะ
บรรยากาศดีมาก
พอดีพอดี
ฮัลโหลนี่น้องนีน่าเหรอครับน้องนีน่าพี่เบ้งรบกวนสั่งเบียร์ช้างได้ไหมพี่เบ้งไม่มีรถไปเอาเลยอ่ะ
คันฝนบ่ตกก็ดี
แมวจะขวด สี่บอก
แล้วแต่จ้ะ
นี่น้องนีเอาเอาเบียร์ช้างสี่ขวดครับค่ะเอาเอาตังมาเผื่อทอนด้วยเด้อมันเป็นเท่าไหร่อ่ะครับเป็นเท่าไหร่อ่ะค่ะสวัสดีครับ
ตะเกียบก็มีแต่ว่าใส่มือเด้อค่ะเอาหยุมแม่เฮา
น้องบีใส่เอง
ตรงนี้
นี่นี่นี่บ่
จ้าอุ้ยมันบริการดีแต่พี่น้องร้านนี่
อืม
เย็นสบายจ้ะมีวิวเบิงพุ่นอ่ะ
ยุงมีไหมยุงมีไหมเนี่ย
ยุงไม่มีจ้ะเพราะว่าเจ้าของร้าน
มีโชค มีโชคมีหมานพร้อมตน
กำจัดยุงให้แล้ว
มีโชคมีชัยพร้อมตน
อืมโชคโชคหมันหมานในบ้านนี่
ร่ำร่ำรวยรวยตน
ต่อไป
ตลอดไป
ผักกับแบบเลิศค่ะผักแบบเลิศค่ะอ๋อค่ะดูหน้าตาซะก่อนจ้าดูหน้าตาผักจ้ะแซ่บไปแต่ถ้วยไปเด้อค่ะ
แม่สวยก็ได้
หลายอย่าง
สีสันจี๊ดจ๊าดมาก
โอเคจะเพิ่งตักเนาะแบบแซ่บจ้ะ
เนี่ยยายชูกินนี้ให้เยอะเนี่ยมะเขือเทศเนี่ย
แม่นี่ได้เนี่ยแม่
บ่กินมีอยู่อยู่นี่อืม
ผิวจะได้สวยจ้ะ
มีประโยชน์
แม่น
ทำให้เราไม่สดทำให้เราไม่
เป็นสาวขึ้นมาบ่
กินของสดๆผักเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นไงกินอะไรที่มันสด
เป็นสาวขึ้นมา
แม่น
แหม
ๆอืม
ระวังมันย่อยเสือคุณยายกับมานำคือเก่าแหละจ้ะ
ไม่ส่งให้ยายไม่ถ่ายไปทางยายดูหรอต้องถ่ายอยู่ด้วยเนี่ยยาย
ถ่ายให้หน่อยจ้ะเออ
มาเด้อเอิญเขานำยัง
อืม
เอิ้นเพิ่น
เอิญเขานำเขา
มาเด้อมาเด้อมานำโชคนำกันเด้อโชคได้นี่มื้อนี้
เขานำ กินย่างอยู่เนี่ยบอกเขาดิล่ะเขากินเขาเบิ่งจออยู่เขาถ่ายถอดไปทั้งบุญ
ต่อไปนี่มีแต่โชคได้ อืม
ถ่ายทอดไปทางญี่ปุ่นพุ่น
กินยังไงกิน
มีแต่โชคแต่เงินได้เข้าหลั่งไหลเข้ามานี่
มื้อนี้เรากินยังไงแม่เนี่ย
อืม
วันนี้เรากินอะไรบ้าง
โอ้ยหลายอย่างอยู่นับบ่ถ้วน
ได้แล้ว
มีแต่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาตั่วนี่
ยำเล็บมือนางจ้ะ ยำเล็บมือนาง
อืม
ก็สีสวยเนาะก็ยามค่ำคืนเนาะ มีไฟกระพริบด้วยเนาะจ้า
อืม
คุณยายก็เลยสวยจ้ะ
ลูกชิ้นปลาอร่อยนะแม่
อร่อย
เนาะ
จ้ะ
ยี่ห้ออะไรจำไว้นะ อร่อยอ่ะ ไม่คาว
ก็อยู่ในถุงไง
อืมอร่อยอร่อย
อืม
บิ๊กซีใช่ไหม เอออย่างนี้น่ากินไม่ไม่แบบว่า
อยู่ในตู้
ลูกชิ้นปลาบางเทื่อบางร้านเขาซื้อนะ
ใช่
ย่างให้อย่างเข้าไปมันจะเป็นอันคือจังขีดินทรายเนาะยายเนาะ
สูญญากาศแม่นบ่
มันจะมีอัน
อืม
เก็ดปลาอันกลางปลาหลายนะ
อืม นี่จากของเขาดีดี
แต่ว่ายี่ห้อนี้โอเคนะ
อืม
บ่มีเด้อ ยำมึง
อืม
แต่แรกๆก็มัน
แต่ว่าไปไปญี่ปุ่นบ่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวนี้เขาบ่ให้เอาเข้า
มันเป็นหยัง
อ๋อที่ญี่ปุ่นก็มีนะ
เขาไม่ให้เอาเข้า เขาให้พวก ค้าขายเข้า
เขามีร้านนำเข้าอยู่แล้วเราไปนำเข้าแทนเขาไม่ได้ไง
ใช่ ว่าคุณยายบ่ค่อยหิวจ้ะกินโดนเติบแล้วยังทาย
โอ้ย
เนี่ยวุ้นเส้นเนี่ย
คันบัดบ่หิวเนาะ กินมาหลาย
มีอยู่มีเยอะอืม
มันหยังดอกอิ่มหนำสำสำราญเงินคำหลั่งไหลมาตั่วนี่
อืม อืม
นับมื้อตั่วนี่ โชคนับไปหน้าตั่วนี่
มื้อนี้วันยังนี่วันเสาร์เหรอยาย
วันนี้วันเสาร์จ้ะ
วันเสาร์
อืม
วันเสาร์ก็มีเงินมีคำ
กระเทียมสดอร่อยมาก
เนาะ
กระเทียมสดหอมมาก
เงินหลั่งไหลมาตั่วนี่
อืม กินแล้ว
หลั่งไหลเทมา
พริกเราไม่ใช่พริกพริกพริกเราจะไม่ใช้พริกโขกนะเราใช้พริกหั่นขี้หนูหั่นมือเลยนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ
เพราะว่าถ้าเราโขกอ่ะมันจะเหม็น
อ๋อ
มันจะเหม็นเหือน
อืม
แล้วก็เผ็ดยำก็จะเผ็ดโดดถูกปะล่ะ
อ๋ออืม
อันนี้เราไม่เราทำสูตรโบราณ
แน่ โต๊ะก็ใหม่เบิดซุอันซุอย่าง เงินคำก็ใหม่เบิดตั่วนี่ หลั่งไหลเทมาตั่ว
เช็คอินได้จ้ะ เสนางคนิคม
แต่มื้อนี้ต่อไปนี่
ที่เสนางคนิคมค่ะ
ทำไมแม่
แม่อิ่ม
ทำไมแม่ไม่ไลฟ์สด เนี่ยไลฟ์ตอนเนี้ย
ไม่ไร
อิ่มอิ่มเงินคำหลั่งไหลเทมาตั่วนี่
อิ่มอิ่ม
มีแต่ใบแดงแดงตั่ว
<laughs>
ยายชูกินอะไรวุ้นเส้นเนี่ยยายชู
นี่
ผ้าแล้วกินข้าวแล้วเนาะหันเนี่ย
เจ้ากินอะไรวุ้นเส้นเดี๋ยวเจ้าหิวตอนดึกเด้
แกงหน่อไม้อะ
โอ้ยบ่
ตะเกียบอย่างเดียวไม่พอจ้ะเราต้องใช้มือด้วย
ข้าวก็บ่ได้กินแหล้วมันอิ่มก่อนล่ะเนาะ
เราต้องใช้มือจ้ะ เนาะแม่เนาะ <laughs> พูดค่ะ
ต้องตำแจ่วพริกไว้เดะนี่
อืม
อืม
ผู้อยากเผ็ด
อืม
แม่ต้องพาเราตำ
แจ่วขั่ว
คุณยายน่ะมักแต่เผ็ด
คลิปเห็ดตำคลิปเจ้า แม่ต้องพาเราเห็ด
แจ่วมีอยู่
ผู้มักเผ็ดนี่ล่ะเว้ยเนาะ
แม่ต้องพาเราเห็ดตำคาเจ้าคาเห็ด
เดี๋ยวเฮ็ดอยู่
แม่ต้องมาว่าแม่ต้องหั่นไม่ต้องเอาเยอะแม่ทำกระปุกหนึ่งอะทำเพราะเป็นคลิปไง
อืม เดี๋ยวทำอีก
ตำใส่กระปุกไว้
ตอนนั้นก็มีอยู่ คุณแม่ก็ตำอยู่แล้วไง ก็มีอยู่ คุณแม่ตำอยู่ไม่ใช่หรือ
โอ้ยบ่มีอยู่บ่ไปหาเบิ่งติล่ะ
นี่บ่เอา มื้อนี้กินบ่ต้องเผ็ดมากจ้ะ
กินเพลแล้วก็แสบดากเยอะด้วย
ว่า
อร่อยปากลำบากตูดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณแม่
กินทันที อร่อยจำอร่อย กินทันทีขี้ทันใดก็ไม่ไหวนะคะ
แม่อิ่ม
อย่าเพิ่งอิ่มกินก่อนนั่งกิน
แกงหน่อไม้กินตั้งหลายนะแม่เนาะ
แกงหน่อไม้บ่แม่นยังอยู่
แกงหน่อไม้พักก่อนไม่ไม่ไหวไม่ชอบแกงหน่อไม้แม่
อืม กินกับพวกแม่หวันแม่บัน
อ๋อแล้วมากินน้ำเหรอ
บ่แม่นยังอยู่บ่อยู่หั่นมันสิบ่เสีย
อ่าบอกแล้วมาแกง บ่เสียมื้ออื่นก็กินได้ค่ะ เอิ้นเลามาแกงนี่แหล้วแม่บ่มีหมู่เนาะเอิ้นเลามาซุมแซว
มันมี
ดีแล้ว
อืม
บ่มีหมายเลขบ่บ่เอิ้นเขามากินนำโชค
อ่า มื้อเราสิผ่านนี่บ่
ไม้เลขอีหยังล่ะ
แม่หวันเลาขายของ
เขาขายของเขาทำงานอยู่ เราจะไปเรียกเขามากินแบบนี้ไม่ได้เขาทำงาน
อืมแซ่บ แซ่บแซ่บ
แม่อิ่ม
แซ่บเนาะ
อืมมันค่ำกำลังไหลเทมาตอน
จ้า หลั่งไหล หลั่งไหลมา ลูกค้ามีหม้องนั่งดีเดี๋ยวก็ค่อยเรื่อยๆ
เป็นเงินเป็นคำเบิดตอน
เจะชูตัดผมใหม่เหรอ
อืม ท็อปตัดให้งามเด้อล่ะ
โอ้ยแม่นางสิตัดจั่งใดล่ะให้แม่
อืม
เบาเด้แม่เบาบ่ล่ะ
ใหญ่ อืม
ประเดิมโต๊ะใหม่จ้าพี่น้อง ร้านเปิดนานแล้วแหละ
โอ้ย อันนี้ก็ใหม่เบิดตัวเงินก็ใหม่ใบแดง
เราก็ค่อยกระเถิบกระเถิบขึ้นไปใช่ไหมล่ะ
เถิบไปเรื่อยๆไง
เราทำอะไรก็ต้องกระเถิบกระเถิบ
ปั้วเดียวไม่
อืม
จากที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไหวจ้ะ ใช่
เราต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน
ปั้วเดียวมันบ่ไหวเด้จ้ะ
จากเราที่แบบนี้แบบนี้เราต้องแบบนี้
จ้า
เราไม่ใช่ว่าเราเป็นคนมีเงินเรามาลงทุน
ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อย
ใช่
แฟนคลับผ่านมาทางเสนางเชิญนะคะ
ไป
หลังเกษตรอำเภอ
เราต้องฝึก
ค่อยเป็นค่อยไป
อืม
เป็นเอง
เราไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าโดยกำเนิด เราต้องฝึก
จ้า
ค่อยๆเรียนรู้อะ
แม่ก็อิ่มแล้วเว้ย
กินก็ต้องนั่ง
ยายก็นั่งก่อน อิ่มก็ห้ามลุกเวลานั่งคุยกัน
นั่งกินบรรยากาศไงคะ ท้องฟ้า
อืม
นั่งคุยนั่งหวานก่อน
สบาย ยามค่ำคืนนั่งฟังเพลง กินบรรยากาศ ยังบ่ทันง่วงบ่แม่นบ่
อืม
เรายังไม่ง่วง เรายังไม่กลับ เรายังไม่เมา เรายังไม่กลับ คือเขาว่านะ <laughs> มันมีเพลงหนึ่ง เรายังไม่เมา เรายังไม่กลับ เรายังไม่กลับ เรายังไม่เมา จุบ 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 จุบ
พู้นล่ะบักหุ่งน้อม
มะเขือค่ะ หืม
บักหุ่งตำขาย
บักฮุงค่ะ นั่งเฝ้าบักฮุงเนาะ
อืมไผอยากตำบักหุ่งก็ตำเขาน่ะ
สั่งปิดลงมาตำเลยจ้ะ
อืมตำโลด
อืม
หาหัวกระเทียมมาปลาแดกตวงๆปลาแดกตวงๆก็ออยคนมา
ยังไม่เมาเรายังไม่กลับ มาแล้ว น้องนี
ตำบักหุ่ง
ไหนน้องนีมาแล้วเหรอ
คิดว่าใช่
ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดปลาแดกตวงๆบักหุ่งก็อยู่ต้นมันนี่
โอ้ยถ้าเขามาเขาก็จะเดิน
ตำแหลกใช่ไหม โอ้ย ฝนตกเศร้าซะเด้
สวัสดีค่ะ
อย่าน ย่านมันหึม มาไหมเนาะ
จักแหล้วจะส่ำใดล่ะฝนก็ดาย
เนี่ยใบมันเหี่ยวย่านมันหึมเท่าไหร่คะ
สองร้อยหกสิบจ้า
อืม
ประนอมบ่ต้องกลับแหล้วเบิ่งไปเบิ่งไปก็เฮ็ด
เอาอีกแล้วคุณแม่
ได้เฮ็ดขาย
<laughs>
ก็เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายก็เบิ่งไปซะก่อนเนาะ
เอาอีกแล้วคุณแม่ค่ะทำไมคุณแม่พูดอย่างนั้นคะ คุณแม่ไม่อยากให้ลูกกลับประเทศญี่ปุ่นจ้ะ
อืม อืม
<laughs> ที่ตนอยู่
มันไกล
ทำงานหาเงินจ้า ทำงานหาเงินหาทอง
สิมีฝนอยู่บ่
จนจ้ะความจนมันน่ากลัว ให้คุณแม่อยู่รอไปก่อนจ้า โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยกำลังมาจ้ะเครื่องดื่ม โอเคเนาะจ้ะเนาะเป็นขวัญปากขวัญหูขวัญตา
แม่นหยังน้อม แม่นหยังซั้น
ลูกชิ้นปลา ย่อยง่ายแม่
อืม
ค่อยๆ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นำโชค
น้ำโชค น้ำชัย
หลั่งไหลเทมาของเงินคำ
ยามค่ำคืนน่ะสวยด้วยค่ะเด้อ วิวสวยจ้ะร้านสวยนะมีไฟกระพริบด้วย
หลั่งไหลเทมาหลั่งไหลเทมา
ร้านโล่งจ้ะเพราะว่าบริเวณข้างนอกนั่งข้างนอก
ของยังมีแต่เงินแต่คำเข้ามา
นั่งข้างนอกจ้ะก็เลยโล่ง กาแฟจ้ะ
แม่แม่โกงเบ้งนะเนี่ย